ต้องขอทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนก็แล้วกันนะครับ เอ่อทำความเข้าใจแบบนี้นะในส่วนของการเปิดไพ่โอ้โหเมื่อวานคำถามเข้ามาแบบเยอะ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 รัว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 มากแล้วก็อาจารย์ก็ตอบไปเรื่อยตอบไปเรื่อยตอบไปเรื่อยก็จะมีบางคนที่แบบเอ่อใจร้อนนะ <laughs> คือเพราะเข้ามาเยอะเขาก็เลยใจร้อนบอกว่ารอมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงคิวสักทีอะไรเงี้ยเราเห็นหรือเปล่านะครับแล้วก็ส่งฝัดข้อความมาเพียบเลยดืดๆๆๆนะครับ ซึ่งอาจารย์เองก็ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะพอสมควรเอาเป็นว่าทำความเข้าใจกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใครที่ส่งข้อความมาแล้วนะครับ ถึงพอถึงคำถามของตัวเอง อาจารย์ก็จะเรียกชื่อนะครับ แล้วถ้าถึงชื่อแล้วนะครับ ให้กด ดอกกุหลาบนะครับหรือหมูเด้งก็ได้นะครับดอกกุหลาบหรือหมูเด้งก็ได้ ถ้าไม่กดแสดงว่าไม่อยู่ก็จะข้ามไปเพราะว่าบางทีรอนานแล้วก็เขาก็เลยไปเลยนะครับ นึกออกนะถ้าถึงคิว ดอกกุหลาบเนี่ย ดอกกุหลาบดูใบเดียวนะดูใบเดียว ใบเดียวก็จะตอบคำถามที่ถามมาส่วนใครที่มาแล้วอยากจะแบบดูสามใบแล้วก็มีคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะเมื่อวานแล้วก็หลายๆวันเนี่ยก็เปิดไพ่แล้วก็แนะนำวิธีการอะไรต่างๆไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากดูสามใบพร้อมคำแนะนำนะครับก็ส่งหมูเด้งมานะครับสองอย่างนะพอถึงคิวตัวเองจะเรียกชื่อนะครับแล้วก็ ส่งสติกเกอร์มาจะเป็นกุหลาบหรือเป็นหมูเด้งก็ได้ส่วนตอนนี้นะครับใครที่อยู่ในไลฟ์ก็ฝากกดรัวหัวใจให้หน่อยนะครับวันนี้ไลฟ์อยู่สองช่องทางไปเลยนะครับสวัสดีน้องสุภากรนะครับอยู่ในสองช่องทางนะครับในแอปแดงหนึ่ง หนึ่งช่องทางแล้วก็ในต่อต่อด้วยเอาว่ากดรัวหัวใจมานะครับแล้วใครอยากจะส่งข้อความมาก็เริ่มลุยกันเลยแล้วกันนะ เอ่อขอบคุณนะครับขอบคุณเบอร์หนึ่งสำหรับน้อง น้องเบนเน็ตแล้วก็น้องดิมนะน้องติมน้องติมอ่ะ น้องติมก่อนเลยนะครับน้องติมกดหนึ่งมาให้ มา ส่งสติกเกอร์มานะครับกุหลาบหรือเป็นหมูเด้งนะครับจะได้รู้ว่า ต้องการให้ อบอกเรื่องอะไรนะครับตอบหนึ่งใบอ่ะหนึ่งใบนะถามคำถามมาว่าคนคุยเขาจะทักมาอีกไหมคะอ่ะหนึ่งใบนะครับสำหรับดอกกุหลาบตามนี้นะทุกคนมันจะได้เร็วนะ เริ่มจากคำถามแรกนะครับของน้องติม อ่าน้องติม จะเลือกใบเดียวนะหนึ่งใบ เอ่อคนคุยเขาจะทักมาไหมคะ คนคุยดูเหมือนเขาจะมี มีอำนาจมีเอ่อเขาเรียกว่ามีมีพลังมากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขานะครับมันอยู่ที่ตัวเขานะว่าเขาอ่ะอยากจะติดต่อกลับมาหรือเปล่านะครับเนี่ยอันนี้เป็นไพ่ของ คล้ายๆเป็นพระราชานะ เราก็อาจจะต้องรอต่อไปนะครับ แล้วก็หรือเนี่ยมันบอกแค่นี้นะครับบอกว่าแล้วแต่เขาถามว่าจะทักมาอีกไหมก็คือแล้วแต่เขาไม่ได้อยู่ที่เรานะครับ ขอบคุณมากครับประมาณนี้ คำถามถัดไปนะครับมีหนึ่งใบกับสามใบนะถ้าหนึ่งใบก็ส่งกุหลาบถ้าสามใบก็ส่งหมูเด้งมานะครับน้องเอิญนะครับคืนนี้จะง้อแฟนสำเร็จไหมครับมา กุหลาบหรือหมูเด้งนะครับกุหลาบหรือหมูเด้งส่งมาได้ หรือจะเป็น ใจส้มก็ได้นะครับน้องเอิญนะครับ ถ้าไม่ส่งมานะครับภายในนับหนึ่งถึงห้าก็จะเลื่อนไปเป็นคิวถัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะมีโอกาสจะได้ เปิดไพ่กันนะอ่าน้องเอิญหนึ่งน้องเอิญสอง น้องเอิญสาม น้องเอิญสี่ น้องเอิญห้านะครับข้ามนะ รู้กติกานะครับเพิ่งติดตามครับขอบคุณครับน้องจุ๊บจิ๊บนะครับคนที่ชื่อ กิวเขาคิดยังไงกับเราอ่ะส่งมานะครับเป็นกุหลาบหรือเป็น